Munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Buddhakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Saṅghassayuvāsanakālo ayaṃ bhadantā. Kaṭhinadānakālo ayaṃ bhadantā. ต่อไปให้เราได้ยกผ้ากฐินขึ้นก็ได้ อัญเชิญผ้ากฐินหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกทางนู้น ลุกยืนขึ้นทุกคน ใครที่มีผ้ากฐินลุกยืนขึ้น หันหน้าทิศตะวันออก ว่าเสียงดังๆ อัญเชิญเทวดาทั้ง 10 ทิศได้มาอนุโมทนาบุญ เพราะว่าเทวดา
เหมือนกันนะ ถวายก็เป็นเจ้าภาพ พระกับพี่นิดด้วย พระกับพี่นิดเป็นเจ้าภาพกฐินเหมือนกัน
ได้
พระก็เป็นเจ้าภาพกฐินได้
ถ้าเขาไม่ได้
เราก็เป็นได้
เขาจะทำร้ายทำลายเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็อัญเชิญเทวดาให้เราว่าตามทีละช็อตทีละช็อตนะ ว่าเสียงดังๆ ใครมีกลองมีฆ้องก็ว่าเสร็จก็ตีฆ้องตีกลองสักสามครั้ง ใครอยู่ใกล้ เอาว่าตาม เพราะว่าพิธีกรรมนั้นจะให้เราจิตเราสงบ ไม่งั้นจะคุยกันไม่รู้อะไร เอาว่าตาม Āyantu bhonto devā ว่านะ Āyantu bhonto devā ข้าแต่เทพธิดาเจ้า ผู้เฝ้าสิงสถิต อยู่ทางทิศบูรพา เทวโลกเจ้า มีท้าวธตรฐเป็นประธาน มีคนธรรพ์เป็นบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไหว้อัญเชิญ ของพระองค์ พร้อมทั้งข้าทาสบริวาร เชิญเสด็จลงมา ร่วมอนุโมทนา ผ้ากฐินทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ในกาล ณ บัดนี้ เถิดพระเจ้าข้า สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศใต้ ขวามือ ขวามือ ทิศทักษิณ เอาว่าตาม Āyantu bhonto devā
อายันตุโภนโตเทวา
ข้าแต่เทพยดาเจ้า
ข้าแต่เทพยดาเจ้า
ผู้เฝ้าสิงสถิต
ผู้เฝ้าสิงสถิต
อยู่ทางทักษิณเทวโลกเจ้า
อยู่ทางทักษิณเทวโลกเจ้า
มีท้าววิรุฬหกเป็นประธา
มีท้าววิรุฬหกเป็นประธาน
น มีกุมภัณฑ์เป็นบริวา
มีกุมภัณฑ์เป็นบริวาร
ร ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไหว้ อัญเชิ
ไหว้อัญเชิญ
ญ ขอพระองค์
ขอพระองค์
พร้อมทั้งข้าทาสบริวาร
ทั้งข้าทาสบริวาร
เชิญเสด็จลงมา
เชิญเสด็จลงมา
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ผ้ากฐินทา
ผ้ากฐินทาน
น กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลาย
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ร่วมข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ในกาล ณ บัดนี้เถิดพระเจ้าข้า
ในการบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า
สา ธุสาธุสาธุเอาว่าให้เต็มใจว่าถ้าเต็มปากเต็มคำเงินเงินทองจะไหลมาเต็มท้องเต็มถนนนะเอาว่าตามอายันตุโภนโตเทวา
อายันตุโภนโตเทวา
ข้าแต่เทพยดาเจ้า
ข้าแต่เทพยดาเจ้า
ผู้เฝ้าสิงสถิต
ผู้เฝ้าสิงสถิต
อยู่ทางทิศปัจฉิมเทวโลกเจ้า
อยู่ทางทิศปัจฉิมเทวโลกเจ้า
มีท้าววิรูปักษ์เป็นประธาน
มีท้าววิรูปักษ์เป็นประธาน
มีนาคและครุฑเป็นบริวา
มีนาคและครุฑเป็นบริวาร
ร ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไหว้อัญเชิญ
ได้อัญเชิญ
ขอพระอ
ขอพระองค์
งค์ พร้อมทั้งข้าทาสบริวาร
พร้อมทั้งข้าทาสบริวาร
เชิญเสด็จลงมา
เชิญเสด็จลงมา
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ผ้ากฐินทา
ผ้ากฐินทาน
น กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ในกาล ณ บัดนี้เถิดพระเจ้าข้า
ได้ในการ เถิดพระเจ้าค่ะ
สา ธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอามาทางทิศเหนือทิศอุดร อายันตุโภนโตเทวา
ตุโภนโตเทวา
ข้าแต่เทพยดาเจ้า
ข้าแต่เทพยดาเจ้า
ผู้เฝ้าสิงสถิต
ผู้เฝ้าสิงสถิต
อยู่ทางทิศอุดรเทวโลกเจ้า
ทางทิศอุดรเทวโลกเจ้า
มีท้าวเวสสุวรรณเป็นประธา
มีท้าวเวสสุวรรณเป็นประธาน
น มียักษ์และอสูรเป็นบริวา
มียักษ์และอสูรเป็นบริวาร
ร ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไหว้อัญเชิญ ขอพระองค์ พร้อมทั้งข้าทาสบ ริวาร เชิญเสด็จลงมา ร่วมอนุโมทนา ผ้ากฐินทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ในกาลบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า สาธุ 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 อนุโมทามิ ทิศตะวันออกอีกครั้งหนึ่ง อุปริมาทิศ ทิศเบื้องบน ว่าตาม Āyantu bhonto devā ข้าแต่เทพยดาเจ้า ผู้เฝ้าสิงสถิต อยู่อุปริมาทิศ คือทิศเบื้องบน เทวโลกเจ้า มีท้าวสักกะเป็นประธาน มีเทวราชทั้งสี่เป็นบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไหว้อัญเชิญ ขอพระองค์ พร้อมทั้งข้าทาสบริวาร เชิญเสด็จลงมา ร่วมอนุโมทนา ผ้ากฐินทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ในกาลบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า สาธุ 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 อนุโมทามิ หันมาทางพระสงฆ์ หันซ้ายมาหาพระสงฆ์ ทิศสุดท้าย ว่าตาม เหติมาทิศ โลกของเรา ว่าตาม Āyantu bhonto devā ข้าแต่เทพยดาเจ้า ผู้เฝ้าสิงสถิต อยู่เหติมาทิศ อยู่เหติมาทิศ คือทิศเบื้องต่ำ ยังโลกของข้าพเจ้า มีรุกขเทวดาก็ดี ภุมมเทวดาก็ดี อากาสเทวดาก็ดี ตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี แม่พระพาย แม่พระเพลิง แม่พระโพธิ์ศพ ตลอดถึงผู้ที่ข้าพเจ้าเคารพ นบนอบ พระสยามเทวาธิราชเจ้าทั้งหลาย ภูมิทั้ง 31 ภูมิ ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมอนุโมทนา ผ้ากฐินทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ในกาลบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ เอานั่งลง